สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ด ก็จะพาเพื่อนๆครับมาเช็ค พัดลมนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ 16 นิ้วนะครับรุ่นนี้ 16 นิ้ว สีสวย สีหวานแหววเลย อาการเห็น เจ้าของเครื่องว่ามัน หมุนช้าหรือไงนี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเปิดดูก่อนนะครับ อาการดูอาการก่อนนะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ลองกดดูก่อนนะครับ ไฟเข้าแต่ไม่หมุน เบอร์2ก็ทำงาน เบอร์3หมุนนะครับ หมุนเบอร์3เบอร์เดียว แต่ว่าหมุนช้านะครับอืดเห็นไหมครับ โอเคครับ รู้จักอาการนะครับ อาการก็คือหมุนช้านะครับ ถอดปลั๊กก่อนครับ เราก็จะมา แกะดูนะครับ หมุนดูใบพัดก่อนว่าใบพัดฝืดไหมครับ ถ้าฝืดมันก็ เกี่ยวกับบูชนะครับ แต่ผมว่าใบพัดน่าจะฝืดนะครับ นั่นครับใบพัดฝืดนะครับ เห็นไหมครับ หมุนเวลาหยุดก็หยุดเลยนะครับ ไม่มีระยะฟรีเลยนะครับ ลักษณะใบพัดฝืดนะครับ พอหมุนออกนะครับ หมุนได้ น็อตยึดฝานี่เป็นเกลียวซ้ายนะครับ หมุนออกขวาเข้าซ้ายออกขวานะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะไอ้ บูชสึกนะครับ บูชฝึก บูชแกนเพลาตัวนี้ครับ อาจจะสึกหรือว่าแกนเพลาสึกประมาณนี้นะครับ นี่ครับฝืดครับฝืดนะครับ ก็เอาออกเลยครับ เราจะ เอาชุดมอเตอร์ออกมานะครับ ก็เอาพวก ฝาหน้า ฝาครอบหลังออกก่อนนะครับ ต้องถอดตัวมอเตอร์ออกมา เช็คดูสภาพไอ้บูชนะครับ บางทีบูช มันสึก ลักษณะสึกว่า ไอ้น้ำมัน โอ้นี่ก็มีครับมี คราบฝุ่นคราบหยักใยอยู่นี่นะครับ ลักษณะว่าบูช มันก็ทำงานมันก็ร้อนนะครับ แล้วไอ้ มันจะมีน้ำมัน ครับ น้ำมันเลี้ยงบูชอยู่นะครับ ครับมันจะมีเป็นผ้าสักหลาดซับครับอยู่ที่ตัวบูชนะครับ เป็นการในระบายความร้อนให้กับบูชนะครับ ถ้าน้ำมันตัวนี้แห้งครับผ้าสักหลาดแห้งครับ มันก็ทำให้บูชเสียครับ ชอบสีนะครับสีหวานเขียวอ่อน ผมชอบเขียวอ่อนนะครับชอบสีเขียวอ่อนชอบสีชมพูนะครับ สีฟ้าอ่อนประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับสกปรก เยอะนะครับ แล้วก็เอาสลักไอ้แกนมอเตอร์ออกก่อนนะครับ เอาขาชุดไอ้สายออกนะครับ พอเราจะถอดตัวมอเตอร์ออกมาครับ จะใช้เครื่องมือครับ เครื่องมือทุ่นแรงหมดนะครับ ถ้าอย่างนี้เรา เอาตัวมอเตอร์ออกมาจากตัวแท่นตัว มันนะครับตัวที่พัดลมนะครับ มันจะได้เวลาเราตอกบูชตอกอะไรออกมันจะได้สะดวกนะ อันนี้ก็มีปิดหัวน็อตอยู่ ทำมาดีนะครับตรงนี้ เป็นปินล็อกนะครับตัวนี้ ตัวยึดคอ ลมเป็นปินล็อกนะครับแล้วก็งัดปินล็อกออก ครับ ก็เอาตัวมอเตอร์ออกมาจากตัว ขาตั้งได้เลยนะครับ ถ้าสายมันตึงก็ดึงออกมาหน่อยดึงได้ครับเป็นสายมีจังหวะให้ดึงอยู่ครับโอเค ถ้าแบบนี้มันก็จะ ทำงานง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะ ถอด แยกชิ้นส่วนตัวมอเตอร์ครับ เพื่อเช็คดูบูชนะครับเราก็มาวัด ค่าขดลวดของ แต่ละค่าหรือว่าแต่ละเบอร์กันนะครับคือเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ วัดค่าความต้านทานนะครับว่าปกติไหมครับ ผมก็ปรับแคมมิเตอร์ไปที่ วัดค่าโอห์มนะครับมีค่าโอห์ม ค่าไดโอดแล้วก็หลายอยู่ครับจะมีหลายค่านะครับนี่เป็นค่าโอห์มนะครับเป็น ตอนนี้ มันจะขึ้นอยู่ที่ ค่าโอห์มนะครับ M โอห์ม โอเคนะครับก็จะจับไปที่วัด นิสัยเดียวพอครับวัดที่ปลั๊กเสียบ พอปลั๊กเสียบมันก็ถึงกันทุกเบอร์นะครับ ครับเห็นอยู่นะครับ ผมก็จะกดเบอร์1นะครับเบอร์หนึ่งต้องค่าโอห์มมากสุดนะครับ2จะปานกลาง3นี่จะน้อยสุดนะครับ ดูครับเบอร์1ขึ้นอะไรครับเบอร์1ขึ้น760 770 769เอา760ไม่นิ่งเลยครับเดี๋ยว เอา76มันไม่นิ่งนะครับเอา767ครับประมาณนี้นะครับ767เบอร์1เบอร์2จะต้องน้อยกว่าเบอร์1นะครับ เบอร์2อยู่ที่672นะครับโอเคนะครับเบอร์3จะต้องน้อยกว่า672นะครับ ครับเบอร์3นะครับเบอร์3จะต้องน้อยสุดนะครับอยู่ที่581ครับโอเคนะครับ แสดงว่าขดลวดปกตินะครับ ค่าความต้านทานถูกต้องนะครับ